เอ๊ะหางฉันไม่นะ
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ไม่จริงไม่อย่าเอาหางฉันไปนะไม่วันนี้ฉันทำงานที่โรงพยาบาลวันแรกด้วยโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นจังเลยแฮะว่าฉันมีความลับอยู่บางอย่างนะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยเช้านี้วันนี้มีพยาบาลใหม่เข้ามาทำงานที่นี่ไม่ใช่เหรอทุกคนเห็นหน้าเขาหรือยังอ่ะยังไม่เห็นเลยครับเธอมางั้นเหรอว่าแต่ว่าเธอชื่ออะไรอ่ะ
อุ๊ยเธอน่าจะชื่อว่าเคลียย่านะชื่อน่ารักมากเลยอะแต่ว่าเธอน่ะทำงานที่แผนกเด็กๆน่าจะแผนกของคุณหมอนะคะ
ยังไงคุณหมอเจมีไนน์ก็ช่วยดูแลเธอด้วยนะเอ๊ะเธอมาแล้ว
อุ๊ยตื่นเต้นจังเลยสวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อว่าเคลียย่านะ
โอ้ว้าวสวยมากคุณเคลียย่า
<laughs> แล้วใครเคลียร์ปู่เอ้ยขอโทษค่ะ
ขอถอยก้าวหนึ่งอุ้ยสะพรึง
ฉันเองเป็นพยาบาลมาใหม่ค่ะเพิ่งจบหลักสูตรแล้วฉันเนี่ยต้องทำงานกับใครคะ
โอ้ยคุณเคลียร์ย่าสวยมากเลยอยากทำงานกับผมก็ได้นะแต่ว่านะคุณหมอเจมีไนน์ครับเขาอยู่แผนกกับคุณน่ะคุณต้องดูแลแล้วแหละยังไงก็ช่วยสอนงานเธอด้วยนะโอ้โหขาเธอสวยมากเลยอ่ะครับคุณหมอเดี๋ยวผมจะดูแลเธอเองไปกันเถอะครับคุณเคลียร์ย่าที่ที่เราจะทำงานน่ะอยู่ด้านบนครับ
เอ๊ะเหรอคะได้เลย
ทำตัวตามสบายได้เลยนะครับ
โอ๊ยน่ารักจัง
อ๋อตาก็สวยดูหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยเจ้าหมอเจมีไนน์เน่โหมีแฟนเหรอไม่ใช่เว้ย
อะไรแฟนอะไรนะคะ
อย่าไปพูดแบบนั้นสิเขาเสียหายหมดนี่พยาบาลคนใหม่อยู่แผนกฉันขอโทษนะครับเพื่อนผมเสียมารยาทอ่ะแฟนว่ะแฟนใหม่วะเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไม่พอใจนะไปกันเถอะครับโอ้ย
<laughs> เพื่อนของคุณนี่ตลกจังเลยนะคะเหมือนว่าการทำงานวันแรกของฉันก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นซะละ
อุ๊ยฉันคือคนไข้เบอร์หนึ่งของโรงพยาบาลนี้
อ้าวสวัสดีค่ะหมอเจมีไนน์
คุณมิวดีขึ้นหรือยังครับผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้ไปเยี่ยมคุณอ่ะนี่พยาบาลคนใหม่แหละ
สวัสดีค่ะชื่อว่าเคลียย่านะคะอุ๊ยทำไมมองฉันน่ากลัวจังเลยอ่ะคุณมิว
ไม่ล่ะฉันได้กลิ่นแปลกๆกับยายคนนี้น่ะฉันรู้สึกว่าไม่ชอบยายคนนี้เลยเอ้าเป็นไรเนี่ยเจมีไนน์คุณแม่ก็บอกว่าให้คุณมาดูแลฉันไม่ใช่เหรอใจเย็นๆค่ะคุณมิวหัวใจเต้นเร็วแล้วเนี่ยไปกันเถอะคุณหมอฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วคนไข้คนนี้เป็น
เ
VIP ค่ะคุณเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเธอไม่ชอบใครเนี่ยก็พาเธอไปไกลๆเถอะนะ
เอ้าอยู่ดีๆก็ไม่ชอบฉันซะงั้นน่ะ
<laughs> กลิ่นแปลกๆฉันน่ะไม่ถูกชะตากับยายนางเงือกนั้นเลยคิดว่าฉันจะไม่รู้หรือไงฮะอะไรนะคะคนไข้ VIP พูดว่าไงนะฉันน่ะมีจมูกที่ตามกลิ่นพิเศษมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วคิดว่าฉันจะไม่รู้หรือไงนางนั่นน่ะมันเป็นนางเงือกในที่สุดก็ได้เจอตัวมันสักทีนะรู้ไหมอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับตัวมันนะฮะอะไรเหรอคะคุณคนไข้ VIP บอกฉันได้ไหม ก็หางมันยังไงล่ะแต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ต้องการหางมันทั้งนั้นแหละโชคดีจังเลยนะที่มันน่ะขึ้นฝั่งมาที่นี่หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเป็นนางเงือกอยู่ดีไม่ว่าดีอยากจะเป็นคุณพยาบาล <laughs>
อุ๊ยฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะคือว่าจะต้องการทำธุระนะคะขอโทษนะ
อ๋อใกล้จะถึงที่ทำงานของเราแล้วงั้นเดี๋ยวผมไปรอตรงนั้นนะคุณก็รีบเร็วๆล่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยขาฉันโชคดีนะเนี่ยมีห้องน้ำอยู่ไม่ได้การแล้วต้องรีบเข้าไปไม่มีใครเห็นใช่ไหมและนี่แหละคือความลับของฉัน ความลับของฉันก็คือ ถ้าครบ 24 ชั่วโมงแล้วหางของฉันจะงอกออกมาทำไมต้องเป็นชั่วโมงนี้ด้วยนะ อุตส่าห์มาทำงานไม่ได้สิ เป้าหมายของฉันก็คือการรักษาผู้คนนะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย คุณพยาบาลคนสวยนั่นน่ะจีบเลยดีไหมเนี่ยเขาสวยมากเลย เธอจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเป็นห่วงจังเลยโอ้จะไปตามเธอดีไหมนะ คุณพยาบาล
โอ้ยกว่าจะกลับคืนร่างมาได้ อุ้ยไม่มีใครเห็นแน่ใจใช่ไหมขอโทษนะคะ คุณหมอเจมีไนน์แค่ท้องเสียนิดหน่อยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะ
น่ารักจังเลยอะ
ต่อไปนี้คุณคือผู้ช่วยของผมนะ ห้องนี้จะเป็นห้องตรวจครรภ์
ฉันโชคดีมากเลยที่ได้ทำงานร่วมกับคุณน่ะ คุณใจดีมากๆ และแล้วฉันก็มีความสุขกับการทำงาน
เอ๋เอ้า คุณมิว
มาแล้วเหรอคุณแม่ ฉันรอตั้งนานโอ้ยังไม่หายอีกเหรอเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลอีกเหรอว่าไปลูกชายของฉันน่ะคุณหมอเจมีนายมาดูแกบ้างหรือเปล่าฮะคุณมิว จะมาดูอะไรล่ะ แต่ที่แน่ๆนะฉันน่ะเจอสิ่งที่อยากจะได้แล้วนะคุณแม่เหมือนว่าเราจะเจอนางเงือกด้วยแหละ ในที่ทำงานนี่น่ะตามติดคุณหมอเจมีนายเป็นว่าเล่นเลยนะคุณนายแม่นี่เกลียดนางเงือกไม่ใช่เหรอฉันคิดว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะไม่ได้การแล้วเธอต้องจัดการมันนะเข้าใจไหมเข้าใจแล้วค่ะเพื่อที่จะให้คุณเจมีนายกลับมาหาฉันนี่ฉันเป็นคุณแม่ของคุณหมอเจมีนายช่วยโทรหาลูกชายของฉันหน่อยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไปยุ่งกับนางเงือกอะไรนั่นน่ะอุ้ยได้ค่ะเดี๋ยวโทรหานะคะคุณเจมีนายคะคุณแม่เรียกพบค่ะคุณเจมีนาย
แม่มาแล้วครับได้เดี๋ยวผมจะลงไปหาแม่พอดีเลยครับ
ค่ะรออยู่ข้างล่างนะคะรับทราบค่ะอีก5 นาทีเดี๋ยวก็จะมาแล้วนะคะคุณนายรอสักครู่นะคะเฮ้ยฉันรอไม่ไหวหรอกฉันจะขึ้นไปเองเลยเอ้าคุณนาย
อะไรกันเนี่ยแม่บอกว่าให้รอข้างล่างไงคือว่าแม่ผมจะมานะครับ
เอ๊ะแม่ของคุณเหรอคะ
แม่ของผมเป็นคนใจดีครับไม่ต้องห่วงเลยนะพอดีเลยจะได้แนะนำคุณให้รู้จักอ่ะ
เอ๊ะทำไมต้องแนะนำฉันนะ
ก็เพราะว่าคุณสวยอยากให้แม่รู้จักไงล่ะ
เจมีนายนี่นะเหรอนางผู้หญิงที่เป็นนางเงือกอะสวัสดีค่ะคุณแม่หนูเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นคนด้วยสวยหรือเปล่าคะคุณแม่
ฉันไม่ได้พูดกับหล่อนอย่านี่เจมีนายตามแม่มาเลยนะอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้แม่ไม่ชอบผู้หญิงผมสีม่วง
อะไรของแม่เนี่ยแม่ยังฝังใจเรื่องคุณพ่อที่ชอบผู้หญิงผมม่วงงั้นเหรอ
ก็เออนะสิพ่อแกน่ะพบรักกับนางเงือกมาก่อนไงเล่า
เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะดูเหมือนว่าเขาจะรู้เรื่องนางเงือกนะทำงานวันแรกคุณแม่เขาก็ไม่ชอบฉันซะแล้ว
ฉันจะอยู่โลกนี้ได้หรือเปล่านะคุณพยาบาลคะช่วยฉันรักษาลูกน้อยหน่อยค่ะ
แต่จะว่าไปเรามาที่เมืองมนุษย์เพื่อมีเหตุผลนี้ไม่ใช่หรอเพื่อช่วยเหลือมนุษย์อะเพราะฉะนั้นฉันจะไม่สนใจฟังคำของใครและตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่าและแล้วเวลาล่วงเลยไปหลายเดือนดูเหมือนว่าความลับของฉันก็ถูกเก็บไว้ไม่เคยมีใครเข้ามายุ่งกับตัวฉันและฉันเองก็ทำงานอย่างสนุกสนาน
ฉันท้องได้5 เดือนแล้วเหรอเนี่ยโอ้คุณแม่จะถึงเวลาคลอดคุณแม่ได้ลูกแฝดนะลูกแฝดว้าว
ดีใจด้วยนะคะคุณแม่ลูกแฝดต้องน่ารักแน่ๆเย้ เย้โอ้โรงพยาบาลเราเนี่ยดูสดชื่นขึ้นมาเลยนะเนี่ย
โอ้ก็มีพยาบาลคนสวยมาทำงานที่นี่นะเฮ้ยดูเหมือนว่านายจะมีคู่อริเพิ่มแล้วนะนั่นน่ะนายจะยอมปล่อยให้คนอื่นมาจีบเธองั้นเหรอ ฉันขอตัดสินใจคิดดูก่อนสิก็เธอน่ารักจะตายอ่ะใครจะกล้าจีบแล้วคุณแม่ของฉันน่ะชอบสั่งว่าอย่าให้ไปยุ่งกับเธอว่ะโตป่านนี้แล้วยังเชื่อแม่อยู่บ้าหรือไง นี่มันก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะทำไมคุณเจมีนายไม่เคยมาเยี่ยมฉันเลยอะฮะตั้งแต่นางพยาบาลนางเงือกนั้นมานะเขาก็เอาแต่สนใจนางพยาบาลคนนั้นไม่มาหาฉันสักทีเอาละคืนนี้ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแล้วฉันจะถลกหนังนางเงือกออกมาทำจริงๆแล้วเหรอใช่ไงล่ะถึงเวลาของมันแล้ว
โอ้ยทำงานกะดึกนี่เหนื่อยจังเลยนะโอ้ยปวดเอวชะมัด
โอ้ ง่วงจังเอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้อุตส่าห์ว่าทำงานด้วยกันแล้วแท้ๆยังไม่ได้เจอกันเลยอะ
เหนื่อยไหมคะคุณหมอแล้วความสัมพันธ์เราอะก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
คุณพยาบาลโอเคหรือเปล่าเหนื่อยบ้างไหมอ่ะมันมีที่ห้องพักด้วยนะลองไปพักดูก็ได้ไปหรือเปล่าคืนนี้น่ะเขามีที่นอนให้หมอด้วย
โอ้ยจะดีมากเลยค่ะเพราะว่าฉันน่ะง่วงมากๆว่าไปทำไมคุณแม่ของคุณหมอเจมีนายถึงไม่ชอบคนผู้หญิงผมม่วงหรออุ๊ยจะถามไปก็เสียมารยาทงั้นก็เป็นว่าฉันขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ
คืนนี้ต้องเข้าเวรดึกอีกแล้วอ่ะต้องตื่นมาตี 4งั้นหรอไปแล้วนะหมอ
เอ๊ะ
น่ารักจังเลยอ่ะตามไปดูดีกว่าเดี๋ยวเธอจะหลงทาง
โอ้ยคุณยังตามฉันมาอีกเหรอเนี่ยฉันขอนอนพักก่อนนะคะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำไมนะถ้าคุณแม่ชอบผู้หญิงผมม่วงแล้วก็ผมจะบอกชอบเธอทันทีเลยฮัลโหลครับเดี๋ยวผมออกไป
ถึงเวลาแกแล้วนางพยาบาลเคลียร์ย่าฉันจะถลกหนังแกออกมาดูเหมือนว่านะหางของแกยังไม่งอกออกมาสินะเพราะฉะนั้นถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่แล้วล่ะก็คิดหรอว่าแกจะรอดนะสวะ
เฮ้มันไม่หางจริงๆด้วยค่ะว้าวว้ายนางเงือกมีจริงๆเหรอเนี่ย
เอาล่ะจัดการมันซะจัดการตัดหางมันออกมาเลย
ฉันไม่กล้าค่ะ
มานี่ฉันจัดการเองนี่แน่นี่มาดูกันว่าหางมันเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
หางฉันไม่นะน่ากลัวจังเลยค่ะ
ไม่จริงไม่อย่าเอาหางฉันไปนะไม่
เฮ้ยนี่เธอเป็นนางเงือกงั้นเหรอ
ก็ใช่ไงล่ะอย่านั่นเป็นนางเงือกแบบนี้ยังจะชอบเธอลงอยู่ไหมฉันรู้นะคุณหมอคิดอะไรอยู่นะ
มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ
หมอคะมันก็เป็นแค่สัตว์ชนิดหนึ่งนะมันไม่สามารถเป็นคนได้หรอกไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ
ฉันด้วยคุณหมอ
คนดีๆที่ไหนจะไปชอบนางเงือกไปเถอะเรา
คุณคะช่วยฉันด้วยทำไมเขาถึงได้ใจร้ายกับคุณจังเลยอ่ะทั้งแม่ผมแล้วก็เด็กคนนั้นขอโทษแทนด้วยนะทั้งที่คุณอุตส่าห์มาเป็นพยาบาลแท้ๆ
จะตายแล้วคุณช่วยฉันก่อน
ผมขอโทษนะ โอ้ยทำไมทำกันแบบนี้ได้นะน่าสงสารจัง
ทำยังไงก็ได้นะช่วยฉันที
ฉันคิดว่าต้องผ่าตัดขาเทียมให้เธอแล้วแหละเพราะว่าครึ่งบนเธอเป็นมนุษย์และครึ่งล่างน่ะเป็นแค่ปลานี่มันจะเป็นผ่าตัดครั้งแรกเราจะหาขาเทียมมาใส่ให้กับนางเงือกแบบนี้เนี่ยเธอมีโอกาสรอดใช่ไหม
ช่วยฉันหน่อยนะ
มหัศจรรย์จริงๆทั้งที่ไม่มีขาเธอก็ยังสามารถหายใจได้เรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับแล้วแหละ
ในที่สุดคุณแม่ของหมอเจมีนายก็มาแล้วสินะรู้ใช่ไหมคะว่าฉันน่ะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยได้หางนางเงือกมาจริงด้วยแฮะคุณแม่คะ คุณอยากจะได้หางนางเงือกไม่ใช่เหรอฉันก็เอามาให้แล้วแต่ว่าคุณก็ต้องมีข้อแรกนะ คุณต้องจัดงานแต่งงานให้ฉันกับลูกชายของคุณคุณหมอเจมีนายอะโอเคหรือเปล่า
เอ๋
ฉันเองก็อยากจะได้หางนางเงือกแต่ว่าฉันให้คุณแม่มีตัวเลือกก่อนอะนะฉันขอคิดดูก่อนสิก็ได้ก็ได้งั้นก็เอาหางนางเงือกมาให้ฉันซะฉันเองก็อยากจะได้หางนางเงือกน่ะไปทำต้นตำรับอะไรสักอย่างฉันได้ยินมาว่ามันจะทำให้อายุยืนยาวนะสิเพื่อแลกกับลูกชายของคุณแม่แล้วฉันเอาให้คุณแม่ก็ได้โอ้ย
โอ้ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอได้หรือเปล่านะเราลองใช้ขาเทียมเนี่ยต่อให้เธอกันเธออาจจะเดินไม่ได้ 100% แต่ฉันรับรองว่าเธอจะสามารถทรงตัวตัวเองด้วยเท้าอันนี้ได้
ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยฉันห้ามบอกใครเป็นเด็ดขาดนะว่าฉันเป็นนางเงือกอะ
ต่อไปนี้เธอไม่ใช่นางเงือกแล้วนะเธอไม่ได้มีหางแบบนางเงือกตอนนี้เธอมีขาเทียมแต่ไม่ว่าเธอจะมีอะไรก็ตามเธอน่ะมีจิตใจที่สวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยอะ
เอ๊ะหมายความว่า
ฉันน่ะจะดูแลเธอเองยังไงล่ะ
โอ้ยสบายจังเลยอะแต่รู้สึกแปลกๆดีจังเลยที่ฉันมีเขาอยู่ข้างๆขอบคุณนะหมอเจมีนายคุณแม่คะคุณมั่นใจใช่ไหมว่าลูกชายของคุณน่ะจะชอบฉันฮะฉันมั่นใจขอบคุณที่เอาหางนางเงือกให้ฉันนะเธอนี่ใจกล้าจริงๆเลยอะจะว่าไปทำวิธีไหนเนี่ยได้หางนางเงือกมาอุ้ยสุดยอดไปเลยนะฉันน่ะไม่ชอบนางเงือกมานานแล้วแหละแต่ก็ได้ยินว่ามันมีประโยชน์อ่ะนะฉันก็เลยชอบ
อะไรนะคุณแม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดหางนางเงือกครั้งนี้เหรอ
เอ๊ะลูกแม่
คุณแม่ทำไมเป็นคนแบบนี้นี่เธอไปปั่นหัวอะไรแม่ฉันฮะฉันได้ยินทุกอย่างที่เธอพูดกับแม่ฉันแล้วแม่ฝันไปเถอะว่าผมจะชอบยายคนนี้นะ
คุณแม่เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเป็นอะไรอีกอะเป็นผู้ป่วยคนไข้ยังไงล่ะฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
แม่เขาจะทำอะไรอะ
เอ๊ะถือค้อนมาทำไมเฮ้ย
แม่
ฉันไม่ได้ใครก็ต้องไม่ได้แน่แน่แน่
เอ๊ะนั่นมันเท้าแม่ผมมันไม่ใช่หางนางเงือก
ไว้ฉันก็จะฟันหางนางเงือกไว้ไปดีกว่า
แม่
คุณคะรีบช่วยคุณแม่ของคุณแล้วเอาหางนางเงือกของฉันต่อเข้ากับขาของเธอซะ
แม่ผมจะตายไหม
หางนางเงือกของฉันสามารถรักษาได้ทุกอย่างขาของคุณแม่คุณน่ะเสียหายไปมากใช้นี่ซะเร็วๆ
แล้วคุณไม่ต้องการมันเหรอทำไมคุณช่างจิตใจดีจัง
นี่ไงฉันมีขาเทียมแล้วไม่เป็นไรให้คุณแม่คุณซะและแล้วฉันก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ฉันนั้นไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือมอบหางให้กับมนุษย์เพื่อรักษาขาเขาไว้
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะรักษาแม่ผมทั้งที่แม่ของผมน่ะ
ทั้งที่ฉันคิดไม่ดีเกี่ยวกับเธอแต่ว่าเธอคนนั้นก็ยังช่วยฉันมันน่าละอายจังเลยนะแล้วตอนนี้ฉันก็กลายเป็นนางเงือกเพื่อรักษาชีวิตไว้
แม่ครับอย่าถอดออกนะถ้าแม่ถอดออกเมื่อไหร่แม่ตายได้เลยอ่ะสิเธอเสียสละขนาดไหน
อันนี้มันน่าละอายใจจริงๆเลยนะฉันขอโทษที่เคยเกลียดนางเงือกเพราะว่าฉันมีความเชื่อมาแบบผิดๆนะแต่พอฉันได้เห็นเธอเสียสละบางสิ่งบางอย่างแล้ว แล้วก็ดูแลลูกชายฉันดีมากขนาดนี้อ่ะฉันก็เลยรู้สึกผิดและก็ละอายใจขอโทษนะไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่หนูอ่ะได้รู้จักมนุษย์มากขึ้นมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนั่นแหละแต่สิ่งที่ฉันโชคดีที่สุดนั่นก็คือการเจอลูกชายของคุณแม่ค่ะ
ผมเองก็โชคดีที่ได้เจอคุณครับจิตใจและเนื้อแท้ของคุณช่างดีแสนงามเหลือเกินผมรักคุณนะ
ก็ต้องยอมให้เขารักกันอันนะว้าวละครก็ได้จบลงไปทั้งหมดแล้ว
แล้วนะคะ ต่อไปเอาเรื่องอะไรดีนะสำหรับวันนี้พี่ไอก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนอีกแล้วอ่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
Candy Pinky.